6 อาหารช่วยป้องกันโรคต้อกระจกและบำรุงสายตา โรคต้อกระจกสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราอายุมากขึ้น และมาจากปัจจัยเสี่ยงอื่นอีกครับผม เช่นโรคเบาหวานและความดันโลหิตที่เรานะครับ ไม่สามารถควบคุมได้ครับ เลนตาของเราจะขุ่นขึ้นจากการสะสมของไขมันและโปรตีนบางชนิดครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็จะเกิดอาการขุ่นมัวที่เลนตาครับ ก็จะนำไปสู่ปัญหาสายตาพร่าและการมองไม่เห็นนะครับ 1. แครอทครับ ใครๆครับผมก็รู้จักแครอทอย่างแน่นอนครับผม เพราะว่าแครอทจะช่วยบำรุงสายตาของเรา เพราะว่ามันมีเบต้าแคโรทีน ลูทีน ซีเซนทีน ซึ่งร่างกายเขาจะเปลี่ยนสารอาหารเหล่านี้เป็นวิตามิน A ครับ และนำไปบำรุงดวงตาทำให้สุขภาพและดวงตาของเราโดยรวมครับ ดีและยังช่วยลดปัญหาสายตาให้น้อยลงด้วยนะครับเพื่อนๆ 2. ผักผลไม้ต่างๆครับ ผักผลไม้ครับ ที่มีสีเหลือง สีแดง สีส้มครับ เช่นแคนตาลูป มันเทศ แครอท แล้วก็ฟักทองครับ ก็ช่วยบำรุงดวงตาครับผม เพราะว่ามีสารแคโรทีนอยด์อยู่มาก ผักและผลไม้ครับผมต่างๆ ก็มีวิตามิน A ที่สูงครับ เพราะว่ามันจะช่วยดูแลดวงตาและสายตาของเราได้นะครับเพื่อนๆ 3. ปลาต่างๆครับ ในปลานะครับผมมีกรดโอเมก้า 3 ครับ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคต้อกระจกได้ครับ เราควรบริโภคอย่างน้อยครับผม อาทิตย์ละ 2 ครั้งครับ แนะนำเป็นปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาซาดีน หรือปลาทูครับ ซึ่งจะทำให้สายตาของเราดีลดอาการที่เกิดเป็นต้อกระจกได้นะครับเพื่อนๆ 4. เมล็ดพืชและถั่วต่างๆครับ ในเมล็ดพืชและถั่วต่างๆครับ มีวิตามิน E ครับ และก็สารต้านอนุมูลอิสระครับ ที่สามารถช่วยปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ตาจากการทำลายของอนุมูลอิสระครับ ถั่วหลายประเภท เช่น อัลมอนด์ วอลนัท ถั่วลิสง และเมล็ดทานตะวันครับ ที่ช่วยให้สุขภาพตาของเราดี และก็ดูแลสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ 5. ธัญพืชไม่ขัดสีครับ การบริโภคธัญพืชไม่ขัดสีครับ สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจกได้นะครับเพื่อนๆ รวมถึงนะครับ สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเสื่อมสภาพตาของเราด้วยครับ สำหรับคนที่อายุเยอะครับ แนะนำนี้เลยครับ ธัญพืชไม่ขัดสีครับ เพราะว่าธัญพืชไม่ขัดสีครับ จะมีสารอาหารต่างๆอยู่มากมายครับ เช่น คีนัว ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ตครับ รวมถึงพาสต้า และขนมปังโฮลวีตนะครับ 6. ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวครับ ในผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวครับมันจะมีวิตามินซีที่สูงมากนะครับผมเช่นส้มฝรั่งมะขามป้อมครับที่ช่วยรักษาหลอดเลือดให้แข็งแรงครับและก็ยังมีประโยชน์สารต้านอนุมูลอิสระครับตามธรรมชาติแล้วก็ยังมีสรรพคุณช่วยในการต่อสู้ยับยั้งโรคต่างๆรวมถึงตาเสื่อมและก็โรคตาอักเสบได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆ